ส่วนบรรยากาศที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วในช่วงเปิดด่านเช้าวันนี้นะคะก็พบคนไทยเดินทางข้ามแดนน้อยลงมากโดยส่วนใหญ่แสดงเอกสารการทำงานชัดเจนและเจ้าหน้าที่ทหารก็มีการตรวจสอบอย่างละเอียดด้วยค่ะ บรรยากาศที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วเมื่อช่วงก่อน 9 นาฬิกาพบว่าพี่น้องคนไทยรอเดินข้ามแดนไปยังประเทศกัมพูชาไม่ถึง 5 รายขณะที่แรงงานชาวกัมพูชาเดินทางข้ามพรมแดนกลับกัมพูชาในช่วงเปิดด่านแถวยาวประมาณ 200 เมตรซึ่งนับว่าภาพบรรยากาศในช่วงเปิดด่านวันนี้ผู้คนบางตาค่ะขณะที่ผู้สื่อข่าวได้สอบถามกับหญิงสาวชาวไทยรายหนึ่งที่เป็นพนักงานดูแลอพาร์ตเมนต์ของผู้ประกอบการคนไทยที่เปิดกิจการอยู่ในเมืองปอยเปตก็เปิดเผยว่ายังคงเดินทางไปทำงานไปกลับทุกวันวันนี้ได้เตรียมเอกสารสัญญาจ้างบัตรพนักงานรวมทั้งรูปถ่ายทุกอย่างเพื่อแสดงให้กับเจ้าหน้าที่ในการข้ามพรมแดนจากการที่ติดตามกระแสข่าวต่างๆแม้ว่าจะมีความรู้สึกกังวลอยู่บ้างแต่ก็จำเป็นต้องไปทำงานที่เมืองปอยเปตตามปกติแล้วก็ยอมรับว่ารายได้แตกต่างจากประเทศไทยซึ่งเป็นจุดที่ทำให้ตัดสินใจยังคงทำงานต่อไปแม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มีอะไรแน่นอนแต่งานยังมีให้ทำก็ต้องทำต่อไปค่ะ
มีเอกสารค่ะสัญญาจ้างเราเป็นลูกจ้างก็มีเอกสารครบถ้วนชื่อเรานามสกุลเรา มีชื่อนายจ้างลูกจ้างทุกอย่างแล้วก็วันเริ่มงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องมีครบแล้วก็มีรูปภาพประกอบการทำงานเราทำงานอะไรบ้าง อยากกลับมาฝั่งไทยค่ะพี่เพราะว่าข้างในมันก็น่ากลัวเนาะเราไปตัวคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ก็ต้องทำงานอ่ะพี่ ต้องหาเลี้ยงชีพตัวเองใช่ตัดสินใจยากค่ะพี่ถ้าให้หนูเลือกหนูก็ต้องกลับเข้าไปทำงานข้างในเพราะรายได้มันดีกว่าถ้าเราทำงานฝั่งไทยมันไม่พอเลี้ยงชีพตัวเองเลยใช่ มันจำเป็นนะพี่มันจำเป็นต้องเข้าไป ก็อยากกลับแต่ว่ารายได้เราไงถ้าเรากลับมาฝั่งไทยเราจะทำงานอะไรรายได้มันน้อยมันไม่พอเลี้ยงชีพตัวเองแล้วก็ครอบครัวพี่ต้องให้ทุกคนที่อยู่ข้างในสู้ๆก็ต้องสู้เหมือนเดิมค่ะพี่
ขณะที่ฝั่งขาเข้าแรงงานกัมพูชาก็ยังคงข้ามแดนได้ตามปกตินะคะโดยชายไทยพนักงานคาสิโนรายหนึ่งก็เปิดเผยบอกว่าเป็นชาวสระบุรีทำงานที่คาสิโนในเมืองปอยเปตมาราว1 ปีแล้วก็ติดตามกระแสข่าวตลอด1 สัปดาห์ที่ผ่านมาวันนี้ตัดสินใจเดินทางกลับไทยทันทีที่ด่านเปิดแม้ว่าทางนายจ้างคาสิโนจะจ่ายค่าแรงให้ตามปกติแล้วก็ไม่ได้มีท่าทีที่จะเลิกจ้างแต่ว่าก็ตัดสินใจเดินทางกลับบ้านเกิดในจังหวัดสระบุรีในวันนี้แล้วก็มองหาอาชีพในกลุ่มพนักงานส่งอาหาร Delivery เอาไว้แม้ว่ารายได้จะไม่แน่นอนเหมือนรายได้ที่ปอยเปตโดยสังเกตว่าพี่น้องแรงงานคนไทยที่ทำงานในเมืองปอยเปตก็ทยอยกลับกันมาเยอะค่ะ
ก็ผมก็ติดตามสถานการณ์ข่าวบ้านเมืองของเราครับว่าสถานการณ์คือในตะเข็บชายแดนมันก็ ยังอยู่ในระหว่างการเจรจาไม่ลงตัวครับทั้งนี้คือเราก็ต้องดูแลตัวเองแล้วก็ ไว้ก่อนก็คือมีคำสั่งแบบให้คนไทยนี่เดินทางกลับก็ต้องเดินทางกลับมาก่อนนะครับก็คือเขาก็จ้างปกติแต่ว่าเราก็ต้องแจ้งกับทางเขาว่าสถานการณ์ตอนนี้มันยังไม่สงบทางเราก็ต้องมีการขอพักกลับมาบ้านแล้วก็บางทีเราก็อาจจะติดต่อกลับมาใหม่ถ้าเราจะกลับมาทำงานนะครับ 50-50 ครับ <laughs> มันก็พูดยากครับถ้าเกิดว่างานที่ทำมันมีรองรับเราก็สามารถทำอยู่ที่บ้านก็ได้ครับก็ต้องยอมรับสภาพอะครับเพราะว่าสถานการณ์ตรงนี้มันบังคับเราก็ต้องยอมรับสภาพตัวเองด้วยในตอนนี้ เพราะผมก็ติดตามข่าวอยู่ว่าบางคนไทยส่วนใหญ่ก็มีการทยอยกลับออกมาส่วนหนึ่งแล้วนะครับเพราะผมก็ดูในสถานการณ์หลายประมาณอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับค่อนข้างที่จะคนไทยเราค่อนข้างที่จะอพยพออกมาเยอะค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันครับ